พี่มาใช้ทางหลังแม่พี่ มาใส่ เอาไว้ลูก เฮ้ยสบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงแน่ โอ้ยบ่ได้สนใจอย่าง ถ้ากินขนมง่อยๆสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
เนาะ
ของการแดง
กราบสวัสดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะแล้วว่าอยู่ทางในและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเปลล์คือเก่า เนี่ยนั่นกะก้นเปื้อนเต้นเต้นนี่นะไปนั่งกันใช่ เอาลงอีกแน่
มึงมีลูกแล้วบ่
มื้อนี้เฮามีอาหาร เลิศอีกแล้วให้พี่น้องเลย เอาก็ ไปเอาถ้วยใส่มาม่าไป
แม่มึงมา เฮือนโต คือมันเฮือนโตไม่ใส่เฮือนกันเบิ่งสิให้ตัวเบิ่งเฮือนโตซะบ่
โอ้ใส่แล้วแซ่บอยู่ไหน
เออใส่
แซ่บอยู่ไหนสาวเอ้ย เอานางแยงสาว
น้ำเย็นแก้วสีแดง แต่ไล่น้ำแก้วสีแดงเขาเบิ่งเอาอยู่ น้ำเย็นแก้วสีแดง
ลูกค้าเฮานี่มาแต่ละรายเลยถามแปลก
ไหน บ่
สวัสดีเด้อ
มันเฮือนกันบ่ได้มีเฮือนโต
น้ำเย็น
มันเย็นแย่
แก้วสีแดง
เฮือนโตอยู่ใจ
มันคือน้ำอย่างไร
คือหยังมันหนาชื่อว่านี่
อ๋อซานบ่ เออมันหมดแล้ว บ่มีก็กินอย่างอื่นก็ได้อยู่ดอก เออซาเย็นเลย
ขวดสีแดง
ซาเย็นๆวันนี้มีอาหารรส อาหารรสคือบ่ใส่ คือบ่ใส่น้ำสะ
บ่มัน
เนี่ยน้องตื่นเลย
โดยแม่ขอแอบดีกว่า
เมื่อยอยู่เช้า
ขอแอบดีกว่า
บ่
มันยังได้ขอล่างเธอหลอกหรือมันสิม่น
อ่ะคือบ่ใส่ให้ขี้ดินออกน้ำให้ดอก
บ่
เทลงดีกว่า
ได้หลายบ่
เออ นี่แหละ
เพิ่งจะมาฉอสาวลูกเด้อ
บ่
จะมาฉอสาวลูกเด้อ
จะเชาะ
จะไปกินมี่เจ้าหุ่นไปถูกไหม
เอาจะเชาะ เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกให้พี่น้องเมื่อวานนี้ได้เฮ็ดเพาะวันนี้ได้เฮ็ดปวกวันนี้ มีแต่อาหารแบบ ซันเดอร์เลยให้พี่น้องเอ้ย
ของแซ่บของ
แม่มีแต่อาหารแบบอร่อยอร่อย
ได้
โอ้
ดิ่งข้าว
เฮ็ดปวกพ่อแม่พี่น้องกำลังออก
โอ้นั่นกำลังออกจนนั่น
ทุกผู้เลยได้นี่ อันนี้น่าจะออกเมื่อวานนี่
อัน
บ่มันนั่นกะตอนเช้าสวยเนาะ ประมาณนี้แหละ
อยู่ตลาดแสนโล โลสามโล โลละ 300,000
ข่อยย่านรถอยู่ตรงโพดตลาดนี่
ตลาดแลงไหน
ข่อยยอมรถคำเป็นโลเลย
โลละ
ข่อยขายเป็น ซื้อเป็นห่อนี่แหละ บ่เอาหรอกเป็นโลนะ ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วมันแพง
ไม่ชอบเป็นโลเลย <laughs> ชอบเป็นห่อ
ชอบเป็นห่อ
บ้านเฮาขายก็พอกินให้พี่น้องเอ้ย
เออ คำว่ามาขาย รอขายกันเองน่ะได้อยู่
แม่น
แต่เฮาที่คือบ่เห็น คือมีคนเลาะขายเนาะ
เออ ตัวนอนอยู่ไส
มันก็อยู่เฮือนแล้ว
อันนี้ก็เพิ่นออกมาแต่เฮือนเพิ่นครั้งแรก เพิ่นก็เฮ็ดปวกบ่เจ้ เฮ็ดปวกบ่เจ้ เพิ่นน่ะ จักไผเป็นเจ้
ทำเห็นบันหนาซื้อไว้ให้นี่เด้อ สิลงมาเอา
หวาย ข่อยก็กำลังแบบตาตีใส่เห็ดปวกอยู่แล้วไง ข่อยก็เลยกับป้าก็เลยพากันซื้อ
ก็เห็นกันซื้อไว้ให้นี่เด้อ ก็บ่มีซื้อได้นะ
เออ ซื้อไว้ให้แล้วทำเพ็นได้
จักถ้วยก็เอาก็ได้นะ เพราะมื้อแกงสดกินบ่ได้
นั่งเป็นอยู่บ่ลูก ฮะ โอ้ยเนาะ ให้
แม่ลูกนะ
เชื่อ หยำกับ
บอกกินเบิดแล้วนี่นะ
เลย ไปใช้ เจ้าสิไปใช้
มาอย่าลูกเอ้ย
เฮ้อ บ่อยู่ จะหาลุงเชียงบ่ ลุงเชียงไปเหนือแหละ ลุงเชียงขึ้นเหนือได้ ลุงเชียงน่ะ ไปป้าอยู่นี่แล้ว
8,000 คุณบ่วาน 6,000
ไหน
ค่ารถเก่งนะวาน
อ๋อ ใช่ลูก ใช่
ปนกันแล้ว นั่งด้วยนะ
แซ่บบ่
ปนกันเลย จังมีกำไร
แซ่บนัว
โอ้ย อย่าเพิ่งพัก นี่มันมีขีดอยู่แล้ว
ไผน่ะ
เอา นั่น อันนี้ตักกระซ้ามันต่างหาก
ไปนั่งเฮ็ด ไปนั่งเฮ็ดอะแม่ผู้ป้าผู้ ไปบ่ ผู้นั่งเฮ็ดอะแม่ผู้
พูน
เพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่ผู้ ยังอยู่แล้วว่าสิมาขายเฮ็ดให้อยู่หั่นกะ
มาไหม มาไหมชื่อ
เอาอยู่อ่ะ ราคาเท่าไหร่แล้วว่าบ่แลงข่อยเว้ากันเหรอ
หลายบ่
หลายเติบมั่ง
หลายกับปันกันจักถ้วยนะ พอมือเก่งตักกินแดง
จุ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 จะเอ
โอ้ยป้า เอาเลยป้า ป้ามันกำลัง
ยิ้มไปไปเด้อ ยิ้มไปเด้อ ใช่ ตัวข่อยซื้อกะ ข่อยยังบ่ได้ให้ไผบะ ข่อยยังว่าข่อยขี้ถี่กะยะ ข่อยเสียไว้
แม่กินแค่อะไรนะ
นะ
แล้วก็ใช้ตู้ไว้แล้วพลัง
ว่านี่ก็เห็นหมู่กินเห็ดเผาะตอบๆ ก็นั่งชอบซื่อ
ๆ น่ะ
โอ้ย มันยังได้แล้วก็ให้ลุงเชียงซื้อมาหนึ่งเด้อ
จากลุงเชียงสิเอาเงินมาใส่ชื่อ เช้านี้ขอเงินเมียไปใช้จ่ายค่าห้องอย่าง
หมอพร้อมแล้วนางเด้อ หมอกับมีดนะพาไปเชียงเลยเด้อ เออ ดิสิแกงดอก
แกงใส่น้ำหน่อยแซ่บเลย
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกคนเลยเนาะชอบใช้
แกเอามือมาถือกัน
อัน แนว
เธอเอ้ยถิ่มดีๆได้ถุงนะ สามัคคีฉันในฉันเมื่อยเก็บได้
แอนข้างงาม
เออ รู้สึกว่าเนี่ยฉันเก็บคนเดียวเลยนั่นนี่นะ ผู้เฒ่าเว้ยพี่น้องเอ้ยโยนถิ่มก็โยนไปโลดโดยโลด ว่าผู้เฒ่า
ป้า
โดย
ย่าเอ้ย
เมื่อย
เปียกเลยย่า
เมื่อย
โอ้ยมันไหลดอก
ได้ใช้ได้มาละ
บ้า
เออมา เออด่างเฮ็ดผมป้าไปด่างเฮ็ดผมป้า โอ้เฮ็ดปวกแล้วนี่
เลยล่างเห็ดปวก
โอ้ยดุนนี่
อยู่นี่มึงไม่ได้ไปหาบ่
ดุนนี่ <laughs> จากป่าเฮ็ดปวกก็ดีแล้ว
โอ้ นี่หาซื้อคนมาขายซื้ออย่างเดียว
บ่เขา
เดี๋ยวนึงว่าแหละ
เจ้าขายเป็นห่ออะ
ไหน
ห่อเจ้าหา
เพราะอยากบานแล้วเนาะ
แม่น
ยังไม่ได้แซ่บ
<laughs> ก็ว่าแต่เช้าอะเนาะ
แต่เศร้าติ
อืม
ล่างแล้วนี่ล่างมาแล้วเฮ็ดน้ำอันนั้นได้
บ่ต้องไปหาให้เมื่อย แม่บอกก่อนไปบ้านนี่ยังจมอยู่
ล่างอะไรเฮ็ดนั่นบ่
โอ้ย
สิมันบ่ได้แล้วจะจมมือ
เฮ็ดออกมานี่โตไปหาว่านนี่เนาะ
เต้
เออเฮ็ดออกมานี่ <laughs> เออ
มื้ออื่นไปใหม่ซะ
เก้าเจนี่เว้ย
ไปพิษมือแล้วเออ
เอาใส่กันแล้วเดี๋ยวจะไปล้างน้ำแต่ก็ใส่หม้อเลยบัด ล้างน้ำเฮ็ดพ่อน่ะเฮ็ดน่ะ
ตอนไงคะ
ไปเก็บไว้ลูกมันตกแหละ
โอ้ย เบิ่ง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 ดอกหนึงกับหอยเสียเนาะ
เออผ้าฉันเนี่ย
ของ
อุ้ยของหากินยากห้ามเสียเด็ดขาด
อ่ะปีหนึ่งมีเทื่อ ด้วยลูก ไหน เมื่อใดข้าเจ้าล่างเฮ็ดกันแล้วเมื่อใดพุ่นน่ะ
ใช้หมอใหญ่ด้วยบัด
โอ้
ใช้หม้อใหญ่นะ
เออไอ้แกงไปต้มปลา
ก็ใช้หม้อน้อยแล้ว
ตักออกเฮ้ยโอ้ยมันบ่พอหลายดอกใส่หม้อก็ยุบลงนี่นะ ใส่น้ำหลายบ่ได้แซ่บเลยเฮ็ด
แต่ก็อยากเบอร์เนาะ
เฮ็ดน้ำหลายบ่
อุตส่าห์มากเลย
อ๋อ
อุตส่าห์มากเลยอันนั้นเอาตัวนี้ไปน้ำเลยนะ
ทางนี้ก็ซอยอยู่
หมอก็ใส่ทั้งในดีกว่า
โอ้น้ำเฮีย
เอาตัวนี้ไปน้ำ เอา
จมนี่ไปใส่ทั้งในด้วย
ถกถิ่มแล้วกัดตั้งน้ำไม่เอ้ย
ขึ้นมาบ่ เออน้ำแล้วน้ำเฮียเลยลูก
ตะกำ อยากอยู่นี่แล้วมีอย่างบ่
น้ำเฮียอะไรขึ้นบ่ ฮะ ขึ้นมานะบ่
อยู่นี่แล้วมีอย่างบ
ขึ้น่มา เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งป้าเอาขึ้นกันเบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่งแป๊บนึงเฮ้อ
โอ้นี่ให้บ่โอ้ my god
เออบ่เห็นแม่
แม่
แม่ม้วนเมื่อซักผ้า
แม่แม่
โดย
เพื่อนแท้อันนี้
เห็นว่าเห็ดพ่อน่ะ
คืนนี้ให้บ่คืนนี้
บ่
บ่ให้ได้บ่
บ่
เออตอนนอกจากรถป้าบ่ได้ให้ได้บ่
บ่
นะจ๊ะ จ้า ตาเพิ่นว่ามันรถจากป้าให้บ่น่ะบ่ได้ให้นี่บ่ ฮะ
ไป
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 ลงจากรถป้าคืนนี้บ่ได้ให้บ่ แม่นว่าบ่ได้ให้น่ะเออ ไม่มีดอกแม่
มันเมื่อใจ
เดี๋ยวนะ
มันซักเสื้อเนี่ย
ไปเมื่อไป เมื่อไป
ให้เปลวมาส่งลูกหลานเด้อ
มันซักเสื้อ
เมื่อซักเสื้อ เจ้าสิไปใช้เจ้าบ่ต้องไปจ้ะนะ เจ้าอยู่นี่เลย
ก็เฮ็ดเพื่องนั่นน่ะ
ต้องไปเลยลูก
เฮ็ดเพื่อง
อยากไปอีไร บ่ไปก็ย่า
อยู่เห็นบ่นู่นอันน่ะ ไป
ไปบ่ได้ หนีบ่ได้ หนีบ่ได้บัดนี้
นั่น นั่น เก็บยอดอันหมากนอนให้เอื้อยนำนี่เด้อ
อาจารย์นี่ไปต่อเอ้ยได้ไหม
เอ้ย ยังอ่ะ เอาไปเข้าในก่อน เข้าในก่อนไป ใช่ ใช่ ไปหาป้าอยู่ปะ ไปอยู่ปะ มาพี้มา ย่างมา ป้าเอ้ย ฮ้องป้าอยู่ มาพี้ ย่างมา เข้ามา มา เข้ามา อยู่พี้ อยู่พี้ ป้าอยู่พี้ ป้าอยู่พี้ ใช่ ไปหาป้าอยู่
ป้า
ลงมากับนุ่นเถอะ แม่ก็ลงมาเถอะ มากินแกงเห็ดปวกเถอะ โดยเถอะ <laughs> เฮ็ดหยังอะ โอ้โห ฮะ มาพี้มา ป่ะ ป่ะ
แดงๆ อะไร ตัวนี้นี่เป็นนะ แถมได้ยุงนะ
แม่ นี่ นี่
มาดีนำน้องนี่กว่า เอื้อยบอกเก็บผักให้ เดี๋ยว เก็บผัก โอเค
ใช่ คลิปบอก นี่ยูทูบเบอร์บ่นี่ก็ได้
ไปแล้ว ไปเก็บผักก่อน
เอาน้องเลย
น้องดินน้ำมันแล้ว เบิ่งน้องไงเด้อ
นี่ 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 อยู่นี่ อยู่
ไปเก็บผักกูไป
อยู่ อยู่
โอ้ ใช้เด็กตัดนะ
ป้าเนี่ยตัดเด้
หลังบ้านก็มีกัน
มาฮะ
อันยอดมันค่ะ แต่ได้ทำได้หรอ เพราะว่า พักเขื่อย
<laughs>
สองสามมาตะกร้าเห็นไหม
เอาเด็ดเอาอ่ะ
ทางอันนี้ เร็ว
เพิ่งเงินเอามาถึงบ่
จองรถทงกะ
โอ้ยแต่มันหักนะ
บ่ฮะ
ถ้าเล็กหักได้ทำ
สบายดีอยู่นี่ แม่สบายดีอยู่ ไม่มีอารมณ์ <laughs> งามงามเนาะ
หลุด นี่ ได้ทุก ก็หาได้ทัน
บ่
มาเพลงอาม่าเลย
ยังอยู่เนาะยังบ่ได้มาครับ
ไล่บ่
ได้แล้ว
มือได้สิหา เสียแล้ว หายซะมันออกมือนี่บ่ได้ก็จะไปหาลงได้ไปหาแถวหน้าหมู่ได้ มือบุ ที่เนี่ยตุผักบ่ ผัก มือผักมือผักต้องกันไว้ผักเลย คำผักคนก็ต้องแข่งกันบ่ อันไม่ถึง
เบิ่งเบิ่งเอ้ยสิบอก เอายังยอดกันเนาะ เอาจับกล้องอ่ะ โอ้สายตาเพิ่นนะ
ฉันไม่เตี้ยนะถึง อ้าวเจ้าเว่าแบบนี้เจ้าฉันจะบอกว่าเขาเตี้ย
บ่แล้วให้ตัวจับกล้องซื่อ
นั่นเจ้าให้เขาจับกล้องเจ้าเอาตัวเตี้ย
ๆจบจับ เบิดคำสิว่า
มีหมด ตัวไปเจอมีเหรอ
หน้าเฮ็ดก็มี
นี่ เป็นเหรียญเหรอวะ
อ่าจับกล้องมา
บ่
<laughs>
โอ้ย โรยฟ้าฟ้าดิน โรยดินไม่ออก โรยบอกไม่มีเธอ
แต่ยอดงามเนาะ เฮ้
พันชายเลย
อันน่ะ
อ่ะ ต้องกันที่ซ้ำ
ไปใส่ละ
ให้ซ้ำล่ะ
ล่างไว้สินะ
บ่ลัง
เอาอีกไป มันยุบเดียวได้นะ ได้เจี๊ยบเดียวเลยเนี่ย
เอา
เอาพี่มาเอาดังม่านมา
เต็มแล้ว อันนี้มันเกิดเองแหละ บ่เห็นมีเลย บ่มี แต่ที่นี่บ่มี บ่มีน่ะ
เอ้ย คือเหียนเนี่ยเอ้ย เอ้ย คือเหียนเนี่ย เออ จะเอาตัวนั้นปะ ตัวนั้นงามกว่า
เจ้าของเฮือนตกข่าวไว้ดี น่ะ อีเทิงน่ะ
อ้าว
อยู่ อยู่ อยู่
ตัดมา ตัดภาพมาทางนี้
ห้าง ตรงนี้นี่ ห้างกันเลย รถไฟคอกัน เออ คือว่าได้อยู่ รถกัน เจ้าออกเลย รถไฟคอเต็มมาก เอาออกแน่ อย่าเพิ่ง อย่าเล่นเว้ย แม่ ไหน
เฮ็ดหยังนะเบิ่ง เอ้า เอ้า ถามบ่ได้พ่อ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ ฮะ เฮ็ดหยัง เค้กวันเกิดบ่นะฮะ
เด้อ บ่ ไปเบิดจ้ะ โอ้ย โอเค เอ๊ะ มันยังบ่เบิดเลย เอ้า ฮะ สีแดงน่ะ สีแดง สีแดง กันมาใส่
ว้าว
เด้อ ฟ้า
สบายดีอยู่นี่ เดี๋ยวสบายดียัง
สบายดี
พาน้องเมื่อบ่
ของนั่งเล่นสนุกสนาน
โอเคไปเมื่อปะ เมื่อปะยุงอู้ยุงหลายแท้ เมื่อปะ
มาเลยบ่
มาแล้ว
โอ้ได้พักอะไรบ่
พักนี่แหละ
งามเลยเนาะเว้ย พักหมักน็อต หมักน็อต โอ้หวานบ่ กินน้ำแน่ <laughs> ขอบใจเด้อ
ไปเลยแกะไปก็ได้ ไปเลยโคตรเจ็บมือเลย ไปเลย
กันเนาะ ขอบใจเด้อ แซ่บแซ่บ
อยากไปดินวัดเอื้อย
มาเลยพี่น้องเลย มาแต่เงินป้า ทางป้าเพิ่นซักเสื้อผักแพร
นี่ยังไม่ไป เดี๋ยวนี้ยังไม่ไปเด้อ
เอาไปชวนไปแล้ว บอกพอคือบ้านว่าหายหน่อยค่อยหรอพี่แม่น เบล
พามาเล่นเอ้ยมายัง
เออเออเออ
อืม อืมแม่ถึงเด็กว่ะ
ผมถือก็เชื่อถือก็เชื่อหาเชื่อหา
ถึงวันลอตเตอรี่กันเลย
เอออันนี้แม่
ถึงวันลอตเตอรี่ที่หนึ่งกัน
อย่าว่า เขาไม่นวดออมไรฮอดแซนกาแซน หาฮอดวันเกิดฮอดก้อนเดือน 6ที่มัน
แล้วมันเกิดอะไรอ่ะ เฮ็ดหยังกับวันเกิดอ่ะ
เขาสิจัด
ฮะ
เขาสิจัด
บ่พอดอก
ถูกไอเบลมาจัดคะแนนเจ้า แพ้ไปน้อง
จัดให้ยัง
จัดได้อย่างให้คนมันถูกแขน
เนาะเบล
ได้เงินเป็นแสนเป็นแสนถูก
แม่ผูกให้ก็ได้
ให้หน่อยค่อยเอาถูก
บ่ได้จัดดอกปีนี้
เขาจัดเขาบอกไปยังน่ะ
หืม ไปคือเก่า
เอาที่
ใหญ่แหละบ่จัดแต่เนาะ
เอาสิจับเอาที่
มันเงินมันคำจัดได้เนาะเฮ้ย
เอาสิจับ
จนได้ช่วงนี้นะ
สิจัด
ขายเครื่องขายของไล่กันเด้อ
บ่จัด
ซื้อเค้กให้ซ้ำนี่แหละซับโปมือแล้วพอได้เป่า Happy birthday to you สวัสดีกับพ่อได้เนาะเนี่ยหาเอ้ยหาน้องมานั่งอยู่หันนี่เป้าเลย เนาะจิน
จัดม่วน
จินไปหาผายเด้อเด้อแล้วก็ผูกใบคุ้ยให้พี่เปลวเด้อเด้อ <laughs> เด้อ หามาเด้อ ไปคุยเด้อ <laughs> พออะไรมีแฮง เพราะว่าอย่าให้หมู่ผูกแขน <laughs> เอาเลยหันก็ได้เนาะ โอเค ตามนี้ วันที่ 1 เจอกันเนาะ วันที่ 1 ก็จะฮอดวันเกิดไผนู่นเลย นู่น วันที่ 1 เกิด วันเกิดเอ้ยเปลวแม่ ตัวสิเอาไว้ยังผูกให้เราน่ะ
ใบ 500
ใบ 500
คนข้างละ 500
เอาดิเด้
500 กีบ ข้าง 500 กีบ พอดีเป็น 1,000
นี่เด้ วันเกิดสิมาฮอดวันที่ 1 นี่นะ
มันผูกไผ
ลูกสาวเฮานี่แล้ว
มันมีหยัง มีทางก็มี
เอาไปเฮ็ดจูปีแล้ว
วันเกิด
ครบ ครบแล้วก็เป่าแหละ พอเขาเจ้า ย่างบ่เห็นพ่อเห็นแม่ พ่อเขาเจ้าบ่ลืมเนาะ วันเกิด
แม่น นั่นที่นี่เนาะ
เออ วันที่นั่นวันที่นี่ว่ะ เห็นบ่ชุมพาวล่ะ
แม่ตัวยังไม่ได้วันนี้
ใช่ลูก ลงมาได้ไหม ไป สิไปใช่น่ะ สิไปใช่ เบิ่งแน่น่ะ ขนมแม่ป้าซื้อมาบ้านนี่น่ะ กินคนละสองคนละสามน่ะ หมดเกลี้ยง ไปไหมลูก ไปไหม ไป โอเคเนาะ ให้พี่น้องเนาะ นี่ก็ค่ำมืดแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลวขอลาก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ ที่เข้ามาส่งให้กำลังใจแม่น้องเปลวให้พี่น้องเลย
บ่ได้ไปหาบ่
แม่น้องเปลวก็บ่มีหยังจะตอบแทนเด้อให้พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ มีแต่สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขให้พี่น้องให้ร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี